Vi ska
เอาซื้อถุงให้แม่หน่อยนี่ถูกปะ
göra.
ได้กี่อันเนี่ยแม่ดูสิโฟม ให้แม่แม่เบิ่งนี่นี่ หันทางนี้มาดูด้วย ทางซ้ายด้วยซ้าย vänster เอาวีขึ้นวีขึ้นจักหน่อย
ฮะ
ให้แม่แม่เบิ่งนี่นี่ พอแล้วตรงนี้ก็สวยละ หันฝั่งที่ vänster ซ้าย เอออ่ะ ยิ้มสวยๆสิทีนี้สวยไหม จะไปไหน
เอ่อ
ไปโอเกอร์บีนใช่ไหมไปซื้อของ
อืม ครับผม
อะไรนะ
ครับผม
ครับผม พอแล้วลงละพอแล้วล่ะ เดี๋ยวมันก็แห้งใส่เยอะเดี๋ยวมันมันจะเปียกมาก มันใส่เยี่ยวค่ะพี่น้อง จะทำอะไร
เอ่อ
เอาใส่เลยเอาใส่ ถ้าพี่ภูมิไม่รู้ ภาษาไทยดูคำ prata svenska พูดภาษาสวีเดนก็ได้ ไม่ต้องคิดนานแต่ถ้าพี่ภูมิพูดภาษาไทยแล้วพี่ภูมิก็พูดเลย
ไม่ได้
Vänta ก็รอก่อน รูดซิปใช่ไหม
รู้สิ
อืมสิไปไสทีนี้จะไปไหน
ไม่รู้เออ
เออ
จะไม่ได้
อะไรนะครับ
จะไม่ได้
เออภาษาไทยเรียกว่าจะไปซื้อของหันล่ะ
จะไปซื้อของ
อืม ซื้อของมีชื่อแต่หันล่ะ
หันหลัง
เอาใส่รองเท้าทีนี้ ได้ไหม
อืม
อันนี้เขาเรียกอะไร
เออไม่รู้
Svenska
กูหูน
อะไรนะ
กูหูน
Skohorn ที่ช้อนรองเท้าที่ <laughs> ช่วยอำนวยความสะดวกในการใส่รองเท้าเนาะ Skohorn
มาดูนี่
เอาไปเก็บมาไปเก็บมา เจิดไปเห็นอย่างทางผุนเอามา ค่ะพี่น้องลูกสาวบ่ได้มานำเลยมื้อนี้เพราะว่าเพิ่นมีนัดกับเพื่อนเนาะค่ะลูกสาวคนโต มาแต่อเล็กซานเดอร์กับอ้ายบุตรที่จะออกมาซื้อของกันเนาะค่ะ ช่วงนี้ลูกสาวกำลังจะอายุสิบห้าแล้วค่ะพี่น้องเพิ่นกำลังสิ เป็นวัยรุ่นแบบอย่างเริ่มมีจะมีโลกส่วนตัวสูงแล้วค่ะพี่น้อง อ่า มีกลุ่มมีเพื่อนอ่ามีหยังเพิ่นมีเพื่อนฝูงเนาะค่ะ ก็คือตอนนี้ก็คือบ่ได้ค่อยติดตาม แม่กับน้องกับป้าป้าออกมาข้างนอกปานใดค่ะ ส่วนมากเพิ่นก็จะมีโลกส่วนตัวกับหมู่เพิ่นนะคะพี่น้อง เฮาก็คอยเบิ่งคอยอ่าดูอยู่ห่างๆค่ะ พยายามเข้าใจโลกอ่าพยายามเข้าใจโลกส่วนตัวของวัยรุ่นค่ะพี่น้อง เนาะ
Ja.
เนาะเนาะ ครับผมครับผม
Kapong, kapong.
ไหนมาดูสิลูก
Den här är inte en fil.
ใส่มาเบิ่งเอามาดู
Man ser inte vilken fil det är.
เจ้าไหนล่ะ
Nej.
Ska du ha någon? Ska du ha någon sjal? För halsen?
นู่นไปทางนู้น
Ja!
ผ้าพันคอ
Ja, finns det ingen sån?
ได้บ่ต่อ
Här är det tjej.
หน้าหนาวแล้วค่ะพามาเบิ่งแนวอ่ะ แนวอหย่างใช้กับฤดูหนาวค่ะ เป็นผ้าพันคอเป็นหมวกเป็นนั่น นี่
Jag vill inte ha.
เอาไหม
Jag vill inte ha såna här som är stickade.
อ๋อมันคันใช่ไหมลูก
Och såna kliar mycket.
อืมมันคัน
Den här, här då? De här då?
Och såna grejer.
เอาลองดูเอาคล้องใส่คอดู ถอดแว่นตาก่อนที่ล่ะ ใส่เบิ่ง โอ้ยเพิ่นย้านทรงผมเสีย
Mm.
<laughs> ใส่ได้ใส่ได้
Nej.
Mm, det är femtionio det.
Den här kanske. femtionio.
femtionio, det är sextio kronor härifrån där.
femtionio femtionio. Jag vill också ha den här. Den kostar fyrtionio.
Ja, men det, då får du låna av oss då.
นี่มันก็เกินหนึ่งร้อยใช่ไหมแต่แม่ให้ยืม
Ja.
Okej.
ไงตังค์พี่ภูมิมีหนึ่งร้อย
Ska du ha de där två då? De här.
เอาไปจ่าย
Jag vill ha den här.
Ska du ha den här också?
Ja, jag gillar den här.
Now hur kostar det blir för tre då?
Det är femtionio.
Hur mycket? femtionio, femtionio, fyrtionio.
ห้าสิบ Det blir nästan ett, etthundrafemtioละภูมิ
Mm. Ska du ha den där färgen då?
เดี๋ยวแม่ให้ยืมห้าสิบ
Ja. Det eller oh, den här ser.
Mm. Den där var häftiga blå.
Pengar.
อ๋อ
Inga pengar.
Vi får se om det räcker.
Hundrasextiosju.
Oj, hur mycket har du den där?
Hundrasextiosju. Här har jag hundra.
Här.
Och hundra till
Det vart det så.
Mm.
tvåhundra.
Mm.
Ja.
Det räcker väl nog med hundrasjuttio, räcker bra.
Ja, nu får vi ta bort lite.
Jag gör så här, matte. Så här va.
Så där då, sitter.
Ja,
Det får man tillbaka.
precis.
trettio och spara till nästa godis.
Ja.
Till nästa gång du ska hit.
Ja, precis. Början till en miljon brukar de säga.
Nej.
Hur mycket är det här?
Och de här har blivit populära de här.
Mm.
Va? Är det årets julklapp det här tror
Ja.
ข้าวสารหมดค่ะพี่น้อง ไปดูข้าวสารกันเลยจ้า แล้วก็เพื่อมีแนวใดอีกหลายๆอย่างจ้าพี่น้องจ้า
jag? Hämta säcken med Alexander.
สวัสดีจ้า มาดูข้าวสาร มาดูข้าว ข้าวสวย เอ้ยไม่ใช่ข้าวเอิญข้าวเจ้าข้าวเจ้า
En säck.
สวัสดีครับก่อน เอาข้าวอย่างเขาเอิญข้าวมะลินี่แหละ ประเทศอะไรก็เอามา
Mm.
มะลิเวียดนาม มะลิไทย
อันนี้อันนี้สี่ร้อยสามสิบอันนี้ก็อร่อยแต่อันนี้กับอันนี้สี่ร้อยสี่สิบ
Rimpo.
เอานี่ก็ได้จ้ะแดงๆ อันนี้ของไทยเหรอ
ใช่สี่ร้อยสี่
Thailand.
ไทยแลนด์
Pappa, jag vill ha en.
มาเลยจ้ะ พ่อเดินยี ลา
Vänta nu.
แอนสลิง
tjugo kilo.
แผนก แผนกแบกข้าวสาร
Extra pris idag.
กินเก่งก็ต้องแบกได้นะจ๊ะ
För fyra hundrafemtio nu, göra bara fyra sjuttio för det.
โอ้ยเทียครูหน่อย
Fyra hundra.
แม่ค้า
Hundra, jag köper.
แม่ค้าลดให้สิบคน
fyrahundra
สวัสดีสวัสดีครับป้าคนสวยคนนู้นด้วย
idag.
สวัสดีครับสวยๆ สวัสดีจ้า
Ja, varför står det sextiofem och hundra där? Nej.
อันนี้ไม่อยากไปจ่ายเงินเปล่าไปป่ะ วันนี้มาซื้อแค่ข้าววันนี้ ข้าวกับบะหมี่ น้ำปูน้ำปลายังเหลืออยู่
ห้าเก้าห้าหนูจ่ายเงินสด
จ่ายบัตรจ้ะ
โอเค
Och det är jättefint.
พอแล้วลูกพอแล้วอี หยัง
Jag vet, jag ska inte ha mer, men jag ska bara kolla.
เขาดูเฉยเขาเวท
เขาดูเฉยๆเปิดตรงไหน
Minska, minska.
เอาสี เอามันทุกสีนั่นแหละ
De här och de här.
เออหยิบออกมาลูก
De här är goda. Kan jag ha två?
เอ็น เอ็นวาเรีย
Jag vill ha två av varje.
เออ เอาสันหยิบมา สอง สอง สีม่วงด้วย
Det är mål.
Alla ska ha några dukar för svarta duk.
Men vilken? Men då kan jag ha de här.
อืม
Det är alla smaker som finns. Och sen finns det en till som är inte är så jättegod.
พอแล้วมั้งลูก
Jag vet!
เออเบิงเบิงเบิ
Jag ska inte ha.
งสั่ง
Jag ska bara kolla.
มันเป็นอะไรมันเป็นขนมมันเป็นขนมหรือว่าเป็นเอ่อ
ขนม Kolla.
ประตูเปิดประตู ผลักเข้ามาข้างใน
Jag vet.
เวียทุกอย่างเลย
Jag vet, jag vet.
เอาซื้อถุงให้แม่หน่อยนี่ถูกปะ
Jag vet.
ทำอะไรภูมิดูนี่ของเล่นแล้วได้ของเล่นแล้ว ไม่รอไปถึงบ้านเลยจ้าของเล่น อืมไม่แห้งจ้าพี่น้องกินครับโดนๆได้กินจ้าเบอร์ดี้กาแฟไทยรัดเข็มขัดไหมน่ะนั่งดีๆนะเดี๋ยวรถเบรกหัวสักเนี่ยลูก
อืม อืมครับผม
ครับปั๊บ
อืม
Sen först skulle han ha, först skulle du ha en kokosnöt på
อืม
ost, men sen vart det det att
Kan du spara några räkor till mig? Räkorna är jättegoda.
อะไรนะ
Här på Biltema, pappa.
อืมแล้วทำไมไม่สั่งล่ะถ้าว่าถ้ามันอร่อย
För
กินกันลูก
Mm. Inga ägg. Har du ägg som jag kan ha?
เจ้าไข่แล้วลูก
Mm. ไข่
ไข่ไข่
Vill, vill ha gult inuti.
มีไข่เหลืองด้วยเหรอเอาไข่เหลือง
ไข่เหลืองไข่เหลือง
สีเหลืองเหลือง
สีเหลืองเหลือง
เบิ้งเบิ้งแม่ใช่มันสีเฮียได้ไหม
อืมครับผม
ครับผมอืม
Det här då. Ja.
ต้องลองใส่ดูก่อน
Jag trodde att det bara var.
ได้กี่อันเนี่ยแม่ดูสิโฟม โอ้ย ได้รองเท้าใหม่ ได้รองเท้าใหม่สองคู่ค่ะ ใส่ออกมาเลยจากร้าน แล้วก็อีกหนึ่งคู่อ่า อีกหนึ่งคู่ให้พี่สาวค่ะ ตัวเองได้สองคู่ เอาไป ให้ลูกสาวคู่หนึ่งค่ะ
Det va?